สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้งมาแล้วจ้า ปีมปีม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์ และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567
การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์ จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟัง ได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิต และตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า
ไพ่แปดถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่หนึ่ง หมายความว่าคุณอาจจะต้องจากถิ่นฐานบ้านเกิด ไปตั้งรกรากอยู่ต่างถิ่นแดนไกล บางคนก็ไปทำงานต่างประเทศ ความรักเริ่มห่างเหิน ควรระมัดระวัง อย่าไว้ใจคนมากเกินไป คุณเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาแล้ว ในขณะนี้ก็ยังจดจำฝังใจไม่ลืม หรือบางคนบอกว่าก็รักกันอยู่ดีๆ อยู่ๆ เขาก็ไปแต่งงานกับคนอื่นซะนี่ แล้วจะให้ลืมได้อย่างไร ไพ่หกคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่สอง หมายความว่าในขณะนี้ดวงชะตาของคุณกำลังมีโชคเรื่องงาน การงานก็เจริญก้าวหน้าดี ถ้าถามว่าจะได้งานใหม่ไหม ก็อาจจะได้ถึง 80% และตอนนี้คุณก็กำลังทำธุรกิจไปได้ด้วยดี ขยันเพิ่มขึ้นอีกนิด ชีวิตจะสดใส ไพ่ห้าถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่ 3 หมายความว่าในช่วงนี้อย่าคิดเรื่องที่มันร้ายๆ มากเกินไปนัก ไม่เช่นนั้น ถ้ามันเป็นไปตามที่คุณคิดจะลำบาก ขอให้คิดแต่เรื่องดีๆ ขอให้คิดแต่เรื่องดีๆ ของตนเองบ้าง ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ คละเคล้ากันไปไม่สิ้นสุด อย่าคิดแต่ว่าไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ชีวิตวันข้างหน้ายังอีกยาวนาน อุปสรรคมันจะทำให้ชีวิตของคุณแข็งแกร่งขึ้น คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ อย่าท้อถอย แล้วคุณก็จะชนะ ไพ่สามเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่ 4 หมายความว่าแฟนของคุณได้งานที่สบาย รายได้ดี แต่งงานกันแล้ว คุณก็จะพลอยสบายไปด้วย ได้ช่วยกันหาเงิน ถ้ายังไม่แต่งงานก็สบายใจได้ แบบว่าพอจะมองเห็นอนาคต เอาเป็นว่าคุณก็พลอยได้ชื่นชมยินดีไปกับคนรักของคุณด้วย ไพ่เดอะมูนปรากฏในตำแหน่งที่ 5 หมายความว่าในระยะที่ผ่านมาคุณมีเรื่องกลุ้มใจมากมาย แทบจะแก้ปัญหาไม่ตก แต่เหตุการณ์นั้นมันก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ตอนนี้คุณก็สุขสบายดี ถ้าทำนายถึงลูกน้อง ก็ระวังไว้ให้ดี เพราะตอนนี้ลูกน้องของคุณ เขากำลังคิดที่จะเปลี่ยนงาน หรือลาออกจากคุณไปหางานใหม่ ทำอะไรให้เขาไม่ถูกใจหรือเปล่า ไพ่เจ็ดดาบปรากฏในตำแหน่งที่ 6 หมายความว่าระวังคุณจะโดนหลอก รู้ล่วงหน้าอย่างนี้แล้ว ก็คงจะไม่โดนหลอกนะ นอกเสียจากว่าถึงเขาหลอก แต่ก็เต็มใจให้หลอก อย่างนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าระวังไว้ก่อนที่เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นก็ดี จะได้ไม่ต้องมาเจ็บใจทีหลัง เพราะคนเราทุกวันนี้ สารพัดที่จะหาเรื่องมาหลอกลวงต้มตุ๋น เพื่อหาผลประโยชน์จากคนอื่น มีแม้กระทั่งหลอกขายบุญขายสวรรค์ จะลงนรกละไม่ว่า ไพ่อัศวินมีเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่ 7 หมายความว่าการลงทุนก็ใช่ว่าจะมีแต่ผลกำไร หรือประสบความสำเร็จเสมอไป เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไร ต้องคิดวางแผนให้รอบคอบ ต้องพร้อมทั้งเงินทุน แผนงาน และบุคลากร จึงจะเป็นผลดีกับตัวคุณเอง หรืออีกความหมายหนึ่ง ให้ระวังคนในวงการธุรกิจจะนำเอาปัญหามาให้คุณ ไพ่เดอะเฮียโรแพนต์ปรากฏในตำแหน่งที่ 8 หมายความว่าในช่วงนี้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คุณจะสามารถคิดหาวิธีแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเอง โดยอาศัยความจริงและเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ จงสร้างบุญกุศล สวดมนต์ไหว้พระ และทำจิตใจของคุณให้บริสุทธิ์ ไม่โกรธ ไม่เกลียด แล้วเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น ก็จะบรรเทาเบาบางลง หรือหายไปได้ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่คุ้มครองดวงชะตา ที่มีพลังอำนาจในความดีสูงมาก จะไม่มีอันตรายใดๆ มาก้ำกายคุณได้เลย ถ้าคุณเป็นคนดี ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม คุณก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดี หรืองานที่ดี ไพ่หกถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่ 9 หมายความว่าในช่วงนี้คุณชอบคิดถึงเรื่องเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า หรือไม่ก็งานเก่า คือเป็นคนชอบทบทวนเกี่ยวกับเรื่องในอดีต ถ้าอดีตที่คิดถึงแล้วสนุกก็ดี แต่ถ้าในอดีตไม่มีอะไรดีเลย มันก็ไม่น่าจะคิดถึงนะ คิดแล้วช้ำใจ เลิกคิดดีกว่า จะได้ไม่เจ็บปวด ไพ่อัศวินมีถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่ 10 ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ หรืออีกอย่างหนึ่ง คุณเป็นคนเจ้าชู้ รักชอบไปหมด คนโน้นก็ดี คนนี้ก็น่ารัก รักพี่เสียดายน้อง อย่างไรก็ตัดสินใจเลือกสักคนหนึ่ง จะได้หมดปัญหา ถ้าทำนายเกี่ยวกับการเสี่ยงทาย คำตอบก็คือ ได้ หรือสำเร็จสมความปรารถนา ถ้าถามเรื่องความรัก ในช่วงนี้เรื่องความรักน่าจะเป็นปัญหากวนใจคุณมากกว่าเรื่องอื่น หรืออาจจะเป็นปัญหาหลักที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในทุกๆเรื่อง จนรู้สึกไม่อยากทำอะไร สำหรับคนที่มีคู่ เริ่มมีความห่างเหิน อาจเนื่องมาจากเวลาและความห่างไกลกัน คุณอาจจะมาถึงจุดที่ต้องเลือกระหว่างการเดินหน้าต่อไปด้วยความรู้สึกที่คลุมเครือ หรือจบปัญหาด้วยการจบความสัมพันธ์ การตัดสินใจเลิกราอย่างเด็ดขาด สามารถทำใจ ปล่อยวาง และพร้อมที่จะเดินจากไป ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน คุณอาจจะรู้สึกอิ่มตัวกับงานเดิมที่ทำอยู่ จนรู้สึกอยากหางานใหม่ หรืออยากปรับเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนงานใหม่ หรือเปลี่ยนแผนก ก็ถือเป็นทางเลือกที่ควรทำ ซึ่งก็น่าจะเป็นการดี เพราะเมื่อเกิดความรู้สึกอิ่มตัว พลังใจหรือแรงบันดาลใจก็จะลดน้อยลง ทำให้ไม่เต็มที่กับงาน จากที่เคยโดดเด่นกว่าคนอื่น ก็กลายเป็นถูกเพื่อนร่วมงานไล่ตามทันในที่สุด ถ้าถามเรื่องการเงิน แม้จะไม่หวือหวา แต่ก็ไม่ได้ตึงมือจนขัดสน รายจ่ายมีมารออยู่ก็จริง แต่ก็มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ หากรู้จักบริหาร ก็ไม่น่าจะขาดเหลือ แต่อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองที่อยากมีเผื่อเหลือเผื่อขาดอีกสักนิด จนต้องมองหาช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติม ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร ก็ระวังไว้ให้ดี เพราะตอนนี้ลูกน้องของคุณ เขากำลังคิดที่จะเปลี่ยนงาน หรือลาออกจากคุณไปหางานใหม่ คุณทำอะไรให้เขาไม่ถูกใจหรือเปล่า ถ้าถามเรื่องสุขภาพ หากสุขภาพของคุณยังแข็งแรงดี ก็พอจะวางใจได้ว่าเรื่องสุขภาพกายจะไม่เป็นปัญหากวนใจ แต่ด้านสุขภาพจิตจะส่งผลทางด้านลบ เพราะความเบื่อหน่าย จนทำให้คุณรู้สึกหมดไฟ หมดแรงบันดาลใจ จนพลอยทำให้รู้สึกหดหู่ ขาดแรงกระตุ้นในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลก ได้แก่ งานขนส่ง งานร้านอาหาร งานบริการหลังการขาย สรุปว่าโดยรวมแล้ว สถานการณ์ของคุณค่อนข้างดีอยู่ แม้ชีวิตจะไม่เดือดร้อน แต่ก็ต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ถ้ามีสถานการณ์เลวร้าย ให้หลบออกมา เลิกล้มสิ่งที่กำลังจะทำ ก่อนที่จะแย่ไปกว่านี้ ขอแนะนำวิธีแก้เคล็ด ควรไปทำบุญ บริจาคโลงศพ ให้มูลนิธิ ให้วัด หรือให้ไปปล่อยปลา หรือสัตว์ที่เขาขายโดยทั่วไป เพื่อจะนำไปฆ่าเป็นอาหาร ถ้าคุณได้มีโอกาสช่วยกู้ชีวิตของสัตว์เหล่านั้น ก็จะได้กุศลแรงมาก การแก้เคล็ดแบบนี้ใช้ได้กับทุกเหตุการณ์ ทุกโอกาส และเห็นผลมามากแล้ว คุณจะลองนำเอาวิธีการสะเดาะเคราะห์แบบนี้ไปใช้ก็ได้นะ ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ